สวัสดีจ้า ยายจาไมก้าพาม่วน พาเข้าโคกเข้าป่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
หาทุกอย่างที่กินได้
หาทุกอย่างที่กินได้ หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า
บ่เอาแต่แข้
บ่
บ่เอาแต่จระเข้
จ้า
ไป
ไข่ไม่หยัง โอ้ ทอง เป็นหยังเฒ่า <laughs> ตาทอง บุกเข้าไปล้มอื้อเลย ยายบ่หันเข้าไปในตาทอง ตาทอง <laughs> ปูนตาทอง หมานบ่ สิได้กินหยังล่ะ กินแห้วบ่มื้อนี้ มาโคกใหม่เด้อจ้า เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ ให้มันหมานแหน่จักหมู่ พี่น้อง หาจุว่าก็บ่พ้อ ไปหม่องใหม่ โคกใหม่ มื้อนี้มาโคกบ้านเขดอนก็บ่พ้อ เขาสิพาไปโคกได้อีกบ่ มากับลูกเตยลูกวิทย์เด้อจ้าเด้อ ไปโคกใหม่ หมานบ่หมานก็ติดตามเลย เป็นกำลังใจให้ยายแหน่กับตา หลุด เอาเจยบนหัวหน้าเลาะ เอามาเลาะสินะจ้า เลาะ มันหยังตาทอง <laughs> กูหวนพวมพ่อเด้อ นี่เจ้า นี่ตัวนี้มาจาก อันนี้จากโนนนารายณ์ มารัตนะ ตัวนี้เขาเอิ้นท่าตูมติเฒ่า ไหเฒ่าไห ไห โอ้ ขวนพวมพ่อเด้อพี่น้องเด้อ มาจากสามป่าสี่ป่า ขวมกันมา <laughs> ตาทองว่าหม่องบ่เคยเห็นก็เห็นหมด
พี่น้อง
หมานหมาน
สามดอก
อุ้ย ให้เบิ่งเปิดออกกว้างๆ ออก อุ้ย ดอกงามเนาะ อ๋อ อย่าสั่น
งามๆ เด้อ
เสาเก็บ
ดอกหนึ่ง สองดอก
โอ้ย จึงได้ตาทอง
ป๊าด ดอกบักอย่างงามเลย มันมันมันเด้อพี่น้องเด้อ
มาโคกตาตุ้มจังใดเนาะ ขี่รถ โอ้ย
รถแล่น
เมื่อยเลยจ้า ยายหัวหลาย ยายก็เมื่อยนี่ตาทอง
ดอกนี้เด้อพี่น้อง
จังใดก็สู้เด้อตาทอง หมานหมาน เฮ้ย
ดอกงามๆ เลยพี่น้อง
มีแต่ดอกงามๆ เนาะ ดอกกำลังแสบเลย สองดอก สองดอก เห็นบ่ เดี๋ยว
เห็นบ่พี่น้อง
ก็คือ <laughs> เปิดท้องเนาะ
เปิดท้องตัวนี่
เออ ดอกงาม กำลังงาม กำลังงามเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บแม่ยายเด้อ
งามๆ สวยๆ เลยพี่น้อง
ไปเถา
งามเกือบบ่ฮู้ดอกเห็ดอยู่แล้ว
<laughs> ใบใหม่เนาะ
นั่น
นั่น เคลียร์ถืกอีกแล้วติ ตัวนอนละงองนะเถา
ไก่ข้างอีก
<laughs> หาจำหาทอง หาไปเรื่อยๆ เท้า พ้อบ่
เอ้ย ยางมาเหยียบ
ไผ
เหยียบเอา
โอ้ยสิ
ดอกนี้บ่
เอาเหยียบเอาติ
ตัวมันใบแห้งมันปิดตัว
เอาเก็บ เก็บ เสาเก็บ
หนีเหยียบดอกนี่
เหยียบมุ่นนะ
เออ อย่าเลยเหยียบ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวยายสิถอย เอาเสื้อทอง
เฮ็ดอีรอนี่
ใบเครือหญ้ามัน
มันยังว่าถมใบมืด
เอา เอา
ดอกน้อยๆ ไข่อ่างน้ำเนี่ยเถอะ
บ่ต้องอันนี้ดอกตาทอง
เห็นแต่ว่า
บ่ต้องไอ้
โอ้ สิได้พ้อก้อยบ่ละเฒ่า หาจุฬาต
บ่ต้องใส่มีดดอก โอ้ ไปสะสมไว้ อย่าส่งไปกรุงเทพฯ หลายติล่ะ
บ่
ใส่มีดบ่ได้พี่น้อง
กรุงเทพฯ กรุงเทพฯบ่ มันบ่กินเห็ดขมเด้อ
เออ เห็ดปวกก็เห็ดละ
เออ กินแต่เห็ดปวกก็เห็ดละโงก
แม่นอยู่กรุงเทพฯบ่กินเห็ดขมดอก
เออ เขาเลือกกินตัว
แม่น แต่ว่าส่งไปแต่กรุงเทพฯ
บ่
ดอกพี่น้องสิฮู้จัก
เห็ดขมบ่เคยส่ง เก็บ เก็บ โม โม
โอ้ย
เออ
ถือว่าเกือบมุ่นหมดพี่น้องเอ้ย
เออ เฮาก็สิเต็มคือกันแหละ
พ้ออีกหมู่หนึ่งสองหมู่ก็เต็มดอก
พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว
คันพ้อหลายซ้ำนี่ เลือด
เป็นตับ เป็นตับอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
ตัวเป็นตับอยู่ได้ยางเหยียบถืบก็มี
นะ
ของแนมบ่เห็นเนาะ
เฮ้ย
บรรยากาศแนวมาก่อนครับ
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
โทรหากัน
ฮ้อนแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย
ผมสิตั้งหลักได้กัน อุ้ย ชั่วโมงกว่า เกือบ 2 ชั่วโมง มาฮอดที่ 10 โมง 10 โมงกว่า
พี่น้อง
บ่ทันเพิ่น
หลายแต่ใบไม้
เกียบเป็น
บ่เปิดได้
บ่เปิดไม่ ฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงมื้อนี้
ฮ้อน ฮ้อนอีหลี
เอาไปเลย อุ้ย ได้แต่ดอกงามๆ แม่เจ้า ลูกจื้อก็ลูกหวีดแม่ อุ้ย แต่ท้องได้พ่อลาบ่น้อนี่ พอแล้วนะเฒ่า
ต้องเชื่อครับป้านี่
เอา สู้ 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 เคี่ยว หาซ้ำหากอดค่ำเนาะเฒ่า อุ้ย หลีก็หลีโพดดีเด้อ <laughs> หลีแบบนี้ยายเนี่ยบ่เห็นดอกเจ้า
พี่น้อง
สองดอก ดอกที่สาม
พี่น้อง สองดอก
สองดอกเฮียงกันเนาะ โอ้ย แข็งงามดีเนาะเฒ่า
นี่พี่น้อง
นี่ดอกที่สี่ มือก็จะบังติให้เพิ่นเบิ่งงามๆแน่
ว้า
เบิ่ง มันจะทันเอาค่อยถ่ายอันนี้ก่อน เอ้า บัดนี้เก็บ
เบิ่ง มันก็หักเมิดขา คันมันบ่จับถึง
นั่นบังอีละมือ
นั่นก็บ่จังว่าคันบ่จับถึงมันก็หักเมิด โอ้ นั่นเห็นบ่
เอ้า หักก็ไปล้างคือเก่า
แม่น
เจอก็เป็นคู่ๆเลยนี่ งามงามงาม
ก็ไปล้างคือเก่าบ่หัก สิบ่ล้างสิ
<laughs> สิเฒ่าทำจะจอมที่นี่ เปิดออกงามๆ เฒ่าเปิดออก ป๊อด เป็นเงาๆเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย มาเด้อ มาเก็บในยายเด้อ แฟนคลับสู่ผู้สู่คน อุ้ย ปาด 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 เจ้า อุ้ย เป็นเงาเลย เปิดออกงามๆ เฒ่า เปิดออกงามๆก่อน เฒ่าเนาะ บุก
โอ้ย บุกป่าไม้ ป่าไม้
พี่น้องเอ้ย มา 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 เอาเก็บงามๆ เฒ่า เดี๋ยวข่อยสิถ่าย
โอ้
เอาออกแน่นี่ เออ นั่น เอา บ่นี่
แน่ มือสอดบ่ได้
มา มา
มัน มา คาไม้
เอา ดึงออกมา
ดึงละแม่
เออ นั่น หัก
หลุด
ยาว
หลุดเกิดเนาะพี่น้อง
โอ้ งามเว้ย เก็บเฒ่าเก็บ
ต้นน้ำมือ
เด็ด เออ เอา โอ้ย มันออกเป็นเงา เป็นเงาเลยพี่น้องเอ้ย
ของมันลงผมหมดเนาะพี่น้อง
แดดส่องก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เฒ่า งามงามงาม เออ
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ สิให้เบิ่ง
นี่ เงาหนึ่ง เงาที่หนึ่ง เอาอีกเงาที่สอง มันเป็นเงาเงาเลย เออ เงาที่สองแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ มา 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 แฟนคลับในต่างประเทศ หรือในประเทศ หรือในกรุงเทพฯก็มาเก็บเอาในยายเด้อนี่ เอา เอา เอา
ตาทองจะหยาดคอย
เอา เอา บัดนี้เงาที่สาม
อู้ ตาทองจะหยาดคอย จังไดจังวี่เห็ดถิ่มนำ
นั่น เงาที่สามเด้อบัดนี้ นั่นต้นใหญ่ๆ เออ อู้ นี่เงาที่สาม
เก็บช้าๆ เขาว่า ภาพมุมสูงเลยครับ โดรน
ถ่าย ถ่าย
เอา ถ่ายบัดนี้ ถ่ายไว้อยู่
ก็บ่ได้ใส่กะต่าของ
ผู้ใดเหยียบอีหยังนี่คือกินแหนดๆ
แหนดทางใดอีก
เบิ่งรองเท้าเบิ่ง
ออกจากได้
เบิ่งรองเท้า
อีกเด้อจ้าเด้อ เงาที่สี่
เงา เงา
เงา เงาหนึ่ง
ออกเป็นหมู่เลยพี่น้อง
ออกเป็นหมู่เลย โอ้ย เอาเสาหนึ่ง สองดอก เก็บไปสองเลยติ
เก็บสองแล้วพี่น้อง
เออ มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอาเก็บใกล้ๆ มันบัง
เด้อ โจ้มออกก่อน
เออ นี่
พี่น้อง
หมาน หมาน หมาน
อยากเฒ่าวะ
เฒ่าก็เอาเฒ่าๆ บ่เฒ่าดอก มันแข็งดีอยู่
บาน
นี่ ดอกงามๆ มัน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นาน เอาเดี๋ยวนะ ถ่ายอันนี้ก่อนเถอะ เก็บบัดนี้
สวย
ดอกงาม เก็บรัวๆ ไปเลยวันนี้
กำลังสวย
หาบักอย่างไกลๆ อันนั้น อู้ย ดอกงามเนาะ ดอกนี้เฒ่า งามงามงาม เออ แจ๋วเลยค่ะ ได้ดอกสำ อันนี้ก็แจ๋วหมดเลยเฒ่า ญาติกันบ่ ญาติกันเก็บบ่
ดอกนึงพี่น้อง
ดอกหนึ่ง เก็บ เฒ่าเก็บ
ดอกทั้งสี่บ่ จะมันแข็ง
เนาะ ให้เบิ่ง งามอยู่แล้ว คุ้มเบิ่งคักๆ เด้อ โอ้ย กำลังแข็ง
ต้องใส่มีด
กำลังงาม <laughs> เว้าผิดเว้าถูก
กำลังแข็งคือถือฟอร์มาลีนเลยเนาะ
เอา อย่าบังมือติล่ะ
บ่ได้บังมือ
เออ
อย่าบังกล้อง
อย่าบังกล้อง
เขายาก
บอกว่าบ่ได้บังมือ บังมือ
อีกล่ะ ได้อีกแล้วจ้า เป็นกอๆ เลย
บังมือ
เป็นอุ้ม เป็นอุ้มเลย นี่ นี่ นี่
ห่วย
ใจไปหม่องนั้นเองนั่น
เก็บ เก็บ เก็บ
ฮ้อนแดดก็เก็บสูเอาเฒ่าพวกเดี๋ยวมาพ้อล่ะ
ฮ้อนแดดก็จะเก็บสูเอาเฒ่า
พวกเดี๋ยวมาพ้อ ขี่รถเลาะไป
สามอำเภอ
สามอำเภอ มองบ่
ได้นี่บ่ได้หาได้นี่
นะ หาเลยคน เจ้าเก็บ
เออ บัง
มือบังมืออีกแล้ว
อย่าบังกล้อง
อย่าบังกล้อง
บังแต่มือเขา
เออ
เก็บเปลี่ยน
งาม มือ งาม เออ เอา งามงามพี่น้อง เออ แกงเห็ดแตกเลยเนาะเฒ่า เอ้า เอา โซ่ โซ่ในมือ
ดอกงามเดียว โซ่แล้วล่ะ นั่น ยังแต่ดินลงอยู่
เออ ขอบคุณที่ลูกเจยลูกวิทย์ ที่พายายมาหาเห็ด คันยายบ่มีรถ คันบ่มีขาลูกเจยลูกวิทย์ก็บ่ได้มา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ฮะ
อุ้ย ยังว่าอยู่หม่องเดียวเลยเลยนี่
มาเลยมาพ้อเลยได้นะ
นะ
มา เฮากำลัง
มา อุ้ย ดอกเห็ดงามเนาะ กำลังงามๆ
แม่กูพ่อกู อยู่หันก่อน อยู่หันก่อน
มา
อยู่หันก่อน
งามงาม โอ้โห โอ้โห กำลังยิ้ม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 
นี่ว่ะ เขาก็หาอยู่ทางเขามา เขาบ่ได้หา
ยายบ่ฮู้ดูดไปเอา
อย่าปาก อย่าปาก จังได๋ก็อดเอาใหญ่แล้ว พากันใหญ่ พากันเฒ่าเบิดแล้ว อิหยังก็ได้
บ่มี บ่มี
แต่ยายสิมาเอาป้อนอ่ำๆ จังซี่ ขอร้องเลย
อุ้ย ลุกมาเลย
คนตีมันใจสิขาด
พากัน เอา เก็บ เก็บ ดอกงามๆ มัน ไหน นี่กำลังงาม ไหเฒ่าไห นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ งามงามงาม เห็นแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
พออยู่แล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง
โอ้ คันบ่บานจังซี่เลยบ่พอ มันกำลังจะจุ่ม นี่กำลังจะจุ่มงามๆ เนาะเจ้า เออ มา มา
กำลังงาม
กำลังพ้อ กำลังพ้อ กำลังพ้อจุ่มหนึ่ง หมาน หมาน เก็บ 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 เฒ่าเก็บ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลูกเจยลูกวิทย์ที่พามา ขอบคุณด้วยใจจริง ขอบคุณแฟนคลับสู่ผู้สู่คน ที่ให้กำลังใจยายมาตลอด ขอบคุณ ใจหมานมาแล้ว คันบ่มีรถเจยยายก็บ่ได้มาหลายปานนี้
มาแล้วพี่น้อง
อุ้ย ดอกนี่ดอกใหญ่ จะได้เจ้าพ้อได้ดอกบานๆ มันตาทอง พ้อจะใหญ่ๆ เลย
พ้อแต่ดอกบานๆ
หมานหมานโอ้
มันแนมเห็นสนัด
ดอกใหญ่เจ้าค่อยแนมเห็นสนัด เฮ้ย ดอกงามงามงาม เก็บ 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 เจ้าเก็บ เฮ้ย ดอกงาม ดอกใหญ่
นี่แต่ดอกจุ่ม
ๆ หมานหมาน เคลียร์ ต้องเนาะเฒ่าเนาะ
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
เก็บ เก็บ <laughs> อิ้ว เมื่อย เมื่อย ฮ้อนแฮง สู้ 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 เออ เก็บ เก็บเฒ่า อุ้ย มา ดอกกำลังงามเนาะ
กำลังจูมพี่น้อง
กำลังจูม นี่สอง นี่สอง สอง
จูมพี่น้อง
อุ้ย เมื่อย
แค่นี้นะ
เออ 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 หมาน หมาน
พอแต่ดอกบานนาทีนะ
เออ ข่อย
เคยเห็นตับหมูบ่
นี่ นี่ ข่อยเหยียบเอา
ถอนขึ้นบ่ขึ้นเลยวะ แตกหมด
หมาน หมาน เออ โห หมาน หมานจีเนาะ ผัวกับเมียเพิ่นเออหาวอยู่ หมานบ่ ยายก็สิเก็บเอาคือกันแหละ ตาทองยากมา เออ งาม งาม อุ้ย เออ หัวขาดเลย เออ นี่ยายเก็บมา
ดอกจังซี่นี่เขาจะเก็บ
สิเก็บเอาเอง ยายพ่อล่ะ ตาทองไปใกล้เอาโพด เออ หมาน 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 ต่างคนแยกย้ายกันหา เออ อุ้ย งามๆ เลย ดอกงามๆ ดอกงามๆ เด้อจ้าเด้อ ดอกงามๆ นี่ไง อู้ แม่งอันนี้หอนหยาดเท่านั้น
เออ บงกือพี่น้อง นี่พี่น้อง สองดอก
มา โอ้ย
ดอกอ้วนอ้วนเลยพี่น้อง อุ้ย นี่จะเห็นดอกเดียว นี่พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
หมานหมาน ฮ้อนแฮงเนาะเฒ่าเนาะ จะได้กระสู้
บ่ค่อยหนาวปานใดดอกพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย โคตรอากาศเลยจ้ะ เก็บ เฒ่าเก็บ
สีม่วงดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง
ดอกงามๆ เนาะ ดอกงามๆ
พี่น้อง
ของยาย หมานๆ งามๆ ตัวนี้ของ
กรรณิกาชาแนล
ตัวนี้ของ
สาวเจยพาแว
ของลูกจุ๋ยได้หลายเด้อจ้าเด้อ
ตาทองพาปิ้ว
พาเซิน ตาทองพาเซินบ่
ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายโดยดีเสมอมา
ยายพากินข้าวก่อน เดี๋ยวสิหาใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
จ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ผิดพลาด ผิดพลาดขออภัย ผิดใจขอที่อยู่